สรุปแล้วค่ะ อนาคตแต้วณฐพรอยู่หรือไปหลังใกล้หมดสัญญากับช่อง3หลังปล่อยให้แฟนๆรอลุ้นมาระยะหนึ่งว่าสรุปแล้วอนาคตในเส้นทางบันเทิงของนางเอกสาวแต้วณฐพรนั้นจะเอายังไงหลังสัญญากับต้นสังกัดอย่างช่อง3ใกล้หมดแล้วเจ้าตัวก็เกริ่นมาว่าเดี๋ยวชัดเจนแล้วจะอัปเดตอีกทีล่าสุดสาวแต้วนั้นก็ได้ออกมาอัปเดตแล้วนะคะว่าตอนนี้เธอตกลงต่อสัญญากับช่อง3และอยู่ต่อกับทางช่องยังไม่หมดไฟกับการแสดงส่วนในประเด็นที่ลือว่าสาวแต้วมีสิทธิ์เลือกพระเอกเองนั้นแต้วยืนยันว่าไม่ได้จิ้มเลือกพระเอกแต่แค่เสนอความคิดได้ค่ะท่านผู้ชมคะเป็นที่ชัดเจนแล้วนะคะว่านางเอกสาวแต้วณฐพรนั้นยังคงต่อสัญญากับช่อง3เหมือนเดิมนะคะคิดว่างานนี้แฟนๆคงจะเฮดีใจกันยกใหญ่เลยค่ะรอติดตามผลงานของเธอกันต่อไปนะคะ